ข้อ สองร้อยยี่สิบสาม บอกว่าเตาไฟฟ้ามีกำลัง หกร้อย วัตต์ ใช้กับไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ จงหากระแสและความต้านทานของเตาไฟฟ้านี้นะ ก็จากกำลัง P เท่ากับ ไอ วี แล้วก็ P เท่ากับอะไรครับ V กำลังสองส่วน R นะเท่ากับ I กำลังสอง R นั้นเราสามารถคำนวณหากระแสไฟฟ้าได้จาก I เท่ากับ P ส่วน V ดังนั้นกำลังของเราคือ หกร้อย วัตต์ ความต่างศักย์ไฟฟ้าคือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ งั้นเราก็สามารถคำนวณหากระแสได้จากค่านี้นะครับ หกร้อย หาร สองร้อยยี่สิบ สองจุดสอง สองจุดเจ็ดสาม นะ นั้นเราได้กระแสเท่ากับ สองจุดเจ็ดสาม แอมแปร์ จากตรงนี้เราสามารถคำนวณหาความต้านทานได้หลายวิธีเนาะ เราจะใช้จากสมการก็คือ P เท่ากับ V กำลังสองส่วน R ก็ได้นะครับ ดังนั้นจากนี้เราจะได้ R เท่ากับ V กำลังสองส่วน P เราก็แทนค่า V ของเราคือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ยกกำลังสองหาร power คือ หกร้อย วัตต์ นั้นเราก็จะได้ R ออกมา ก็คือ สองสองศูนย์ ยกกำลังสอง อืม แป๊บหนึ่งนะครับ หาร หกร้อย วัตต์ เราก็ได้ แปดสิบจุดหกเจ็ด งั้นเราก็ได้ความต้านทานเรามีค่าเท่ากับ แปดสิบจุดหกเจ็ด โอห์ม นะครับ ข้อถัดไปโจทย์บอกว่าลวดทังสเตน อุณหภูมิ ยี่สิบ องศา ความต้านทาน ศูนย์จุดสามห้า โอห์ม จงหาว่าที่อุณหภูมิ สองพันแปดร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส ลวดจะมีความต้านทาน ความต้านทานเท่าไหร่ ถ้าสภาพความต้านทานของทังสเตนมีค่าเท่ากับ ห้าจุดหก คูณ สิบกำลังแปด จากสมการของเราคือเรามี อาร์ ที เท่ากับ อาร์ ศูนย์ คูณด้วย หนึ่ง บวก อัลฟา T ลบ T ศูนย์ ในกรณีนี้ T ศูนย์ของเราก็คือ ยี่สิบ องศาเซลเซียส เพราะว่าเรารู้ว่าที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียส อาร์ ศูนย์ ของเราเท่ากับ ศูนย์จุดสามห้าศูนย์ โอห์ม ดังนั้นเราจะสามารถหาความต้านทานที่อุณหภูมิ สองพันแปดร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสได้เท่ากับ ศูนย์จุดสามห้าศูนย์ โอห์ม คูณด้วย หนึ่ง บวก ห้าจุดหก คูณ สิบกำลังแปด คูณกับ สองพันแปดร้อยห้าสิบ ลบ ยี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ R ที่อุณหภูมิ สองพันแปดร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามห้า คูณกับ หนึ่ง บวก ห้าคูณสิบกำลังแปด แป๊บหนึ่งนะ จำตัวเลขไม่ได้ ห้าจุดหก คูณสิบกำลังแปด ห้าจุดหก คูณสิบกำลังแปด เราสามารถเขียนเป็น อี แปด นะครับ คูณกับ สองพันแปดร้อยห้าสิบ ลบด้วย ยี่สิบ ได้ เอ้ย กำลังแปดหรือกำลังเท่าไหร่กันแน่ แป๊บหนึ่งนะครับ หนึ่งบวก อืม ทำไมมันเยอะอย่างนี้ ไม่น่าจะใช่นะฮะ อ๋อ สิบกำลังลบแปดนะ เห็นไหมฮะ ว่าแล้วต้องคูณอะไรผิด ก็คือ e ลบแปด อ่า ได้เป็น ศูนย์จุดสามห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้า นะ อุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นมาคือ ห้าห้าสี่หกแปด เราได้ R เท่ากับ ศูนย์จุดสามห้าศูนย์ศูนย์ ห ห้าห้าสี่หกแปด โอห์ม ดังนั้น ผลของอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้อุณหภูมิเพิ่มขึ้นเท่านี้ โทษทีทำให้ความต้านทานเพิ่มขึ้นเท่านี้ นะครับ ข้อ สองร้อยยี่สิบห้า บอกว่า ลวดทองแดงมีสภาพต้านทานเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ด คูณสิบกำลังลบหก โอห์มเมตร ยาว ห้า เมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง สองจุดศูนย์ห้าสาม มิลลิเมตร มีกระแส สิบ มิลลิแอมป์ผ่าน ให้หาความหนาแน่นกระแส ความหนาแน่นกระแสก็คือกระแสต่อพื้นที่หน้าตัด ความหนาแน่นกระแสนั่นคือตัวแปร J เท่ากับ I ส่วนด้วย A กระแสคูณพื้นที่ เนี่ยขั้นแรกเราต้องหา กระแสให้ได้ว่ากระแสมีค่าเท่าไหร่ นะ โจทย์บอกว่ากระแสคือ สิบ มิลลิแอมป์ ดังนั้น ก็คือ สิบกำลังลบสอง แอมแปร์ หารพื้นที่หน้าตัด ลวดบอกเส้นผ่าศูนย์กลางมา พื้นที่หน้าตัดก็คือ พาย r กำลังสอง ดังนั้นมันก็กลายเป็น พาย คูณด้วย สองจุดศูนย์ห้าสาม คูณสิบกำลังลบสาม หารสองทั้งหมดยกกำลังสอง ลบใหม่นะครับ เขียนใหม่ เขียนให้สวยๆหน่อย อ่ากระแสคือ สิบกำลังลบสองแอมแปร์ พื้นที่ก็คือ พายคูณด้วย นะครับ สองจุดศูนย์ ห้าสาม คูณสิบกำลังลบสาม หารด้วยสองทั้งหมดยกกำลังสอง นะครับ งั้นเราได้ความหนาแน่นกระแสก็คือ แป๊บหนึ่งนะครับลืมตัวเลข สิบกำลังลบสาม สิบกำลังลบสอง หนึ่ง e ลบสอง หารด้วย พาย คูณด้วย คูณเท่าไหร่ครับ สองจุดศูนย์ห้าสาม คูณด้วย สองจุด สองจุดศูนย์ห้าสาม E ลบสาม หารสอง ทั้งหมดนี้เอาไปยกกำลังสอง แล้วก็คูณกับพายเหมือนเดิม เราได้ สามพันยี่สิบ นะครับ ได้ความหนาแน่นกระแสเท่ากับ สามศูนย์สองศูนย์ แอมแปร์ต่อตารางเมตรนะครับเขียนใหม่ตรงนี้แล้วกันนะครับ เราได้ J เท่ากับ สามศูนย์สองศูนย์ แอมแปร์ต่อตารางเมตรนะครับ เป็นคำตอบของข้อนี้ หาความต้านทานก็จาก R เท่ากับ โร L ส่วน A นะครับ โรของเราคือ หนึ่งจุดเจ็ด คูณสิบกำลังลบหก โอห์มเมตร L ของเราคือ ห้า เมตร A ของเราก็อันเดิมนะ เหมือนข้างบนคือพายคูณด้วย สองจุดศูนย์ห้าสาม คูณสิบกำลังลบสาม หารสองทั้งหมดยกกำลังสองเนี่ยก็เราแก้เฉพาะข้างบน หนึ่งจุดเจ็ด โลเท่ากับเท่าไหร่นะ หนึ่งจุดเจ็ดคูณสิบกำลังลบหก หนึ่งจุดเจ็ด e ลบหก คูณด้วยห้านะหารด้วยพื้นที่ข้างล่างเหมือนเดิม ได้ สองจุดห้าเจ็ด นะครับ งั้นเราได้ R มามีค่าเท่ากับ สองจุดห้าเจ็ด โอห์ม